ฮัลโหลแม่ว่าไงครับ
ฮัลโหลบิ๊กเกิดเรื่องใหญ่แล้วลูกบิ๊กรีบกลับมาบ้านเราตอนนี้ได้ไหม
เรื่องใหญ่อะไรกันครับแม่เดี๋ยวสักพักเนี่ยผมก็ต้องเข้าประชุมแล้ว แล้ววันนี้มีแต่ผู้บริหารระดับใหญ่โตทั้งนั้นเลยผมไม่สะดวกกลับบ้านตอนนี้หรอกนะครับ
โถ่เอ้ยบิ๊กแต่ว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะแกจะบอกว่าเรื่องประชุมของแกเนี่ยสำคัญกว่าชีวิตพ่อแกเลยเหรอฮะ แกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าตอนนี้พ่อแกทำธุรกิจแล้วก็ล้มละลายอ่ะแล้วก็มีหนี้นอกระบบตั้ง3 ล้านอ่ะบิ๊กแม่ก็เลยคิดว่าทางเดียวที่พ่อจะรอดได้อ่ะต้องให้ตองมาช่วยใช้หนี้นะลูกนะบิ๊กรีบติดต่อตองให้ตองมาช่วยพ่อหน่อยสิลูก
นี่แม่ครับแม่เป็นบ้าเหรอครับแม่คิดอะไรอยู่เนี่ยแม่จะให้ผมติดต่อตองได้ไงผมกับตองเนี่ยเลิกกันไปตั้งเดือนกว่าแล้วนะความสัมพันธ์อะไรเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรต่อกันแล้ว ผมจะกล้าไปขอยืมเงินตองได้ไง
โถ่เอ้ยบิ๊กพวกแกสองคนเลิกกันแค่เดือนเดียวน่ะยังไงซะเยตองมันก็เลิกกับแกไม่ได้มันยังคิดถึงแกอยู่เชื่อแม่สิ แล้วอีกอย่างนะบิ๊กพ่อแกบอกว่าถ้าเกิดว่าแกช่วยพ่อให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้น่ะพ่อจะยกบริษัททั้งหมดให้แกเลยนะบิ๊กแล้วแกก็จะได้เป็นเจ้าของบริษัทเลยนะบิ๊ก
แม่ครับจริงเหรอครับแม่พ่อพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหาตองแต่ว่าแม่ต้องไปกับผมด้วยนะตองเขาเป็นคนยังไงแม่ก็รู้อยู่นี่ครับผมไปคนเดียวไม่ได้เรื่องอะไรแน่เลยแม่ไปกับผมนะ
ได้สิลูกถ้างั้นพรุ่งนี้เช้าเราไปหาตองพร้อมกันนะ
ได้เลยครับแม่ นั่นไงแม่ตองอะแม่ไปคุยกับตองเองแล้วกันไป
หนูตอง เป็นไงบ้างลูกไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหม แล้วหลานแม่ละลูกเป็นไงบ้าง
มาที่นี่กันทำไมคะ ฉันไม่ได้เป็นสะใภ้ของคุณแล้วนะคะ
โถตองทำไมพูดจาห่างเหินแบบนี้ล่ะลูกถึงแม้ว่าบิ๊กกับตองจะหย่ากันไปแล้วอะแต่ยังไงเราก็เคยเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ครอบครัวเหรอคะ คุณเคยพูดคำนั้นกับฉันด้วยเหรอ ลูกฉันเนี่ยเขาไม่มีย่าแล้วก็พ่อแบบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับกันไปได้ละ
นี่ตองคุณช่วยพูดจาดีๆหน่อยได้ไหมวันนี้ผมกับแม่ตั้งใจมาหาคุณมากนะที่มาเนี่ยเพราะเรื่องสำคัญถ้าคุณยังขืนพูดจาและทำตัวแย่ๆอยู่แบบนี้ระวังผมจะโมโหและควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่นะ
บิ๊กจะพูดจาอะไรรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยสิไปพูดแบบนี้กับตองได้ยังไง ตองคือแบบนี้ลูกที่แม่กับตาบิ๊กมาวันนี้ แม่มีเรื่องจะมารบกวนตองน่ะ พอดีว่าบริษัทของพ่อเจ้าบิ๊กเขาล้มละลายน่ะตอง แล้วตอนนี้เจ้าหนี้เขาจะมายึดบ้านพ่อกับแม่แล้วนะลูก
ฉันก็คิดว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็เรื่องของครอบครัวคุณนี่เอง จริงๆฉันรู้เรื่องนี้มานานแล้วแหละ ว่าบริษัทของพ่อคุณเนี่ยมันจะไปไม่รอด ถ้าพ่อคุณยังทำธุรกิจแบบโปร่งใสซื่อสัตย์เนี่ยมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
ตองแม่ว่าหนูใจดำเกินไปหรือเปล่าแม่เองแก่ปูนนี้แล้วอ่ะแต่แม่ก็อุตส่าห์มาขอร้องตองด้วยตัวเองนะลูกนะ ตองจะใจจืดใจดำไม่ช่วยแม่จริงๆหรอ บิ๊กรีบขอโทษหนูตองเดี๋ยวนี้เลยนะช่วยพูดอะไรกับตองหน่อยสิ
พูดอะไรล่ะแม่แม่จะให้ผมพูดอะไร ตอนมันไรเยื่อใยขนาดเนี้ยพูดไปทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกถ้าไม่ใช่เพราะพ่อนะผมไม่มาแน่ๆวันเนี้ย
บิ๊กพูดปากในนี้นะพูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหม ตองอย่าไปถือสาตาบิ๊กเลยนะลูกปากมันก็เป็นแบบนี้แหละ บิ๊กมันพูดจาไม่ค่อยดีอะลูกแต่ว่าจิตใจบิ๊กน่ะไม่ได้เลวร้ายเลยนะ แล้วเอาจริงๆนะตองตั้งแต่พ่อบิ๊กมีปัญหาเนี่ยแม่ไม่เคยมีความสุขเลยนะลูกกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับอะยังไงตองก็ต้องช่วยเหลือพ่อกับแม่นะลูกนะ
อย่ามามัวพูดให้เสียเวลาเลยค่ะ คุณจำไม่ได้เหรอ ตอนนั้นที่ฉันยังเป็นสะใภ้ของคุณเนี่ยพวกคุณทำอะไรกับฉันไว้บ้าง คุณบังคับให้ฉันหาเงินช่วยคุณแล้วฉันก็ทำแต่พวกคุณไม่เคยมองว่าฉันเป็นคนในครอบครัวเลย นี่ก็ถือว่ามันเป็นเวรกรรมที่ตามทันคุณก็แล้วกันนะ แล้วฉันเองก็ไม่ใช่สะใภ้ของคุณแล้ว
ตองอย่าพูดจาแบบนั้นเลยนะลูก ถึงแม้ว่าตองกับบิ๊กจะเลิกกันไปแล้วอะแต่แม่ก็ยังถือว่าตองเป็นลูกสะใภ้ที่ดีที่สุดของแม่เลยนะ
หยุดพูดแบบนี้สักทีเถอะค่ะฉันไม่อยากฟังอะไรจากปากของพวกคุณแล้ว ถ้ายังไม่ออกไปเนี่ยฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
ตองใจเย็นก่อนสิลูก แม่ก็บอกเหตุผลตองไปแล้วที่แม่มาวันนี้มาเพราะอะไร ตองเองก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพ่อตาบิ๊กเขาเปิดบริษัทมานานแล้วอะ แต่ว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี บริษัทพ่อบิ๊กก็เลยต้องปิดตัวลงถึงขั้นล้มละลายหมดเลยนะตอง แม้แต่เงินเดือนพนักงานอะยังไม่มีจ่ายเลยนะลูกแล้วที่พ่อบิ๊กเขาทำแบบเนี้ยก็เพื่อครอบครัวแล้วก็ลูกหลานนะลูกโดยเฉพาะลูกของตองน่ะจริงๆแล้วเราสองคนก็แก่ขนาดนี้แล้วถ้าไม่คิดถึงลูกหลานน่ะก็คงไม่ทำกันแบบนี้หรอก
จริงๆบริษัทนั้นน่ะมันก็เปิดมาตั้งหลายปีแล้วนี่ ตอนที่ฉันยังเป็นสะใภ้อยู่เนี่ยฉันไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่าคุณมีบริษัทนี้ด้วยอ่ะคุณตั้งใจปิดบังไม่ให้ฉันรู้ไงเพราะว่าพวกคุณเนี่ยกลัวว่าฉันจะไปแย่งสมบัติแย่งของของพวกคุณน่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะตองพวกเราไม่ได้ตั้งใจปิดบังตองเลยนะเพียงแต่แม่ไม่อยากจะเล่าเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจให้ตองฟังตองจะได้ไม่ต้องคิดมากกับพวกเราไง
เหรอคะ แต่พอธุรกิจเจ๊งเนี่ยกลับมาขอความช่วยเหลือจากฉันให้ฉันช่วยใช้หนี้ให้ แบบนี้คิดว่าฉันควรจะช่วยพวกคุณดีไหมคะ
โธ่ตองอย่ามองโลกในแง่ร้ายขนาดนั้นเลยนะลูกพ่อแม่ตองก็ฐานะดีไม่ใช่เหรอแล้วตองก็เป็นลูกสาวคนเดียวถ้าเกิดว่าตองไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่หนูอ่ะยังไงเขาก็ต้องช่วยอยู่แล้วอ่ะ ถ้างั้นน่ะแม่พูดตรงๆเลยนะแม่ว่าจะขอยืมตองสัก3 ล้านนะลูกนะแล้วแม่กับบิ๊กน่ะจะทยอยใช้หนี้ตองเอง
ใช่ตอง ถ้าพวกเรามีเนี่ยพวกเราก็จะรีบคืนให้ คุณจำได้ไหมว่าตอนที่แต่งงานกันเนี่ยค่าสินสอดเนี่ยครอบครัวผมให้คุณตั้ง880,000และไหนจะเงินที่ผมให้พ่อกับแม่คุณอีกอะพอเราเดือดร้อนเนี่ยคุณไม่คิดจะช่วยพวกเราหน่อยเหรอใจดำเกินไปหน่อยหรือเปล่า
นี่คุณพูดแบบนี้ไม่กระดากปากตัวเองบ้างเหรอ สินสอดที่แม่คุณให้ฉันเนี่ยมันแค่888 บาท ส่วนสินสมรสที่ครอบครัวฉันให้มาตอนนั้นเนี่ยก็2 ล้านนั่นไงคุณจำไม่ได้เหรอ แล้วที่ฉันยอมแต่งงานกับคุณเนี่ย ก็เพราะว่าตอนนั้นฉันท้อง ส่วนแม่คุณน่ะเหรอ ตอนนั้นเขาก็ให้บัตรฉันมานะ แต่เขาให้ฉันเพราะว่าเขาโดนกดดันจากแขกในงานแต่งไงแล้วคุณรู้ไหมว่าเงินในบัตรมันมีเท่าไหร่800 กว่าบาทเอง ฉันมารู้ทีหลังแต่ฉันก็ไม่สนใจไม่พูดอะไรเพราะฉันเห็นแก่ลูกในท้องของฉันไง แต่ฉันแค่ไม่คิดเลย ว่าหลังจากการแต่งงานแค่เดือนเดียวเนี่ย แม่คุณจะทำให้ฉันเห็นธาตุแท้ได้ขนาดเนี้ย แม่คุณน่ะเข้ามาบงการชีวิตฉันทุกอย่าง ตอนแรกนะฉันก็คิดว่าทำเพราะว่าเป็นห่วงฉันแต่ที่ไหนได้อะ ตั้งใจจะมาเอาของฉันออกไปให้ลูกสาวตัวเอง สุดท้ายฉันก็ทนไม่ได้ ฉันก็ต้องหย่า
เออตองแม่ยอมรับก็ได้นะลูกว่าแม่ให้ค่าสินสอดพวกแก888 บาทอะแต่มันเป็นเลขมงคลนะตองแล้วที่แม่ทำทุกอย่างอะก็เพื่อพวกแกสองคนทั้งนั้นอะส่วนไอ้เงินในพิธีเนี่ยแกจะบอกเขาทำไมว่าได้เท่าไหร่นะ
คุณรู้ไหม ว่าเรื่องที่คุณทำวันนั้นเนี่ยมันทำให้ครอบครัวฉันเสียหน้าแค่ไหน ช่วงที่ฉันยังไม่หย่ากับคุณเนี่ย ฉันเป็นคนจัดการทุกอย่างในบ้านค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านเนี่ยฉันก็เป็นคนจัดการหมด แล้วเงินที่ใช้ดูแลคุณดูแลแม่คุณเนี่ย มันก็เป็นของฉัน รวมๆแล้วมันก็เป็นล้านอ่ะ หลังจากหย่านะฉันไม่เคยเรียกร้องเงินแม้แต่บาทเดียวเลย นี่ก็ถือว่าฉันมีน้ำใจกับพวกคุณมากพอแล้วนะ แล้วตอนนี้ยังจะมาขอให้ฉันช่วยใช้หนี้ให้อีกเหรอ
โถตองยังไงก็ต้องช่วยพ่อบิ๊กนะลูกนะ เออยังไงซะเขาก็เป็นปู่แท้ๆของหลานนะ แล้วถ้าเกิดตองเห็นว่า3 ล้านมันเยอะเกินไปอ่ะเอาเป็นว่าถ้างั้นแม่ขอยืมสัก1.5 ล้านก็ได้นะลูกนะไอ้เงินแค่เนี้ยครอบครัวหนูน่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ
นี่ เงินของครอบครัวฉันไม่ได้ลอยมาได้นะคะแล้วทำไมฉันจะต้องให้เงินพวกคุณยืมด้วย วันนี้ฉันจะพูดได้ชัดเจนเลยนะว่าตั้งแต่ฉันหย่ากับคุณเนี่ย ฉันพูดกับตัวเองไว้ละว่าฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของคุณอีก แม่คะ ถ้าแม่อยากจะได้เงินมากนักเนี่ยก็ไปขอลูกสาวแม่สิคะ ตอนนั้นก็เอาของมีค่าตองไปให้ลูกสาวแม่หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ตอง ถ้าไปขอน้องสาวแล้วมันได้เนี่ย ผมกับแม่เนี่ยคงไม่แบกหน้ามาหาคุณแบบนี้หรอก ตอนนี้ผมเสียใจมากนะ ที่ยกสิทธิ์การเลี้ยงลูกให้คุณทั้งหมด ถ้ารู้ว่าคุณจะเป็นคนใจดำเย็นชาแบบนี้ ผมไม่ยกลูกให้คุณตั้งแต่แรกหรอก
พวกคุณต่างหากที่ทิ้งลูกเพราะว่าลูกฉันเป็นลูกสาวไงแล้วตอนนี้ยังมีหน้าพูดแบบนี้กันอีกเหรอ
นี่ตอง ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะ ตกลงจะช่วยพ่อตาบิ๊กหรือเปล่าเนี่ย
ฉันว่าฉันก็พูดชัดแล้วนะคะ ฉันกับครอบครัวของคุณเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว ถ้าตอนนี้ยังไม่ออกไปจากที่นี่เนี่ยฉันจะแจ้งตำรวจจริงๆ
แม่เอาไงอะ
ออกไปสิคะ
ไปดิแม่อยากโดนจับหรือไง
โอ้ยโอ้ยแมวก็ได้วะโอ้ย
ถ้าได้เจอครอบครัวสามีที่เห็นแก่ตัว ก็ควรรีบออกมาให้ห่างจากคนพวกนี้